สวัสดีครับเพื่อนๆหนังที่ Long Spoil จะมาสปอยวันนี้มีชื่อว่า Mad Max Fury Road ถนนโลกัน เป็นหนังที่โคตรมันโคตรบ้าคลั่งดนตรีประกอบก็เร้าใจ การออกแบบตัวละครและรถราต่างๆก็สุดยอด และแสงสีเสียงสวยงาม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ เรื่องเราได้เริ่มต้นที่โลกของเราในอนาคต โลกที่สูญสิ้นทุกอย่างและล่มสลายลงไป จากการแย่งทรัพยากรน้ำและน้ำมัน คนตกอยู่ในอาการกลัว มีการต่อสู้ด้วยกระมวลนิวเคลียร์ ดินเพาะปลูกไม่ได้ทุกๆอย่างก็มีแต่พื้นทราย คนที่อยู่รอดไม่ป่วยก็ใกล้ตายและเสียสติ ตัดภาพมาที่ผู้ชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าแม็กพระเอก เคยเป็นตำรวจประดุงความยุติธรรมในอดีต แล้วมันก็มีตุ๊กแกสองหัวอยู่บริเวณนั้น วิ่งเข้าไปหาแม็กแม็กก็จับแดกซะเลย โอ้ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะ แล้วแม็กก็ได้ยินกลุ่มคนจะมาที่นี่ แม็กก็เลยรีบซิ่งรถของเขาหนีไป แต่พวกมันก็มาเยอะมาก วิ่งฝุ่นตลบอบอวน แล้วแม็กก็โดนรถพวกมันชนข้างจนหงายท้อง ผมเป็นคนที่ต้องคอยวิ่งหนีจากทั้งคนเป็นและคนตาย ถูกล่าจากฝูงแร้งกินซากและถูกหลอกจากคนตายที่ผมปกป้องไม่ได้ทำให้ผมต้องอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เป็นคนที่เหลือสัญชาตญาณเดียวคือการเอาตัวรอด แล้วแม็กก็โดนจับไปที่เมืองซิตาเดล เมืองนี้มีผู้ปกครองเมืองชื่ออิมเมอร์ทันโจ แล้วโจก็สั่งให้ลูกน้องตัดผมแม็กสักข้อมูลต่างๆไว้ที่หลังแม็กด้วย แล้วดูดเลือดของแม็กไปพวกบอวอย พวกมันจะเอาเหล็กร้อนๆมาประทับตาที่หลังแม็ก แม็กก็เลยสู้พวกมันแล้ววิ่งหนีออกมา พวกบอวอยก็วิ่งมาตามเป็นขโยงเลย วิ่งไปวิ่งมาก็มาถึงหน้าผาเกือบตก สุดท้ายพี่แม็กก็โดนจับได้ ตัดภาพไปที่เมืองซิตาเดลมีชายคนหนึ่งกำลังอ่อนแอใกล้ตาย เพราะผิวหนังโดนกัมมันตยภาพรังสีจึงใส่เสื้อคลุมเอาไว้ เขาเป็นคนปกครองเมืองนี้มีชื่อว่าอิมเมอร์แทนโจ โจสามารถชี้เป็นชี้ตายกับทุกชีวิตจนได้ฉายาว่าวอลอร์ดเทพบุตรสงคราม ทุกคนฟังทางนี้เตรียมต้อนรับอิมเมอร์แทนโจ เป็นอีกครั้งที่เราส่งวอริตของพวกเราเพื่อไปเอาน้ำมันจากกัสทาวและเป็นอีกครั้งที่ข้าคารวะอินฟลูเอนเซอร์ฟูริโอซาและขอคารวะท่าทุกดวงชีวิตเหล่าบาวอยที่จะได้รวมพลังกับข้าไปชั่วนิรันดร์บนเส้นทางของวันฮาลาข้าคือผู้ไถ่ชีวิตของพวกเจ้า และมือของข้านี้พวกเจ้าจะฟื้นจากเถ้าธุลีของโลกนี้
มันมาแล้วเตรียมตัวไว้ ไม่ใช่ ใช่ มันมาแล้ว
โจได้สูบน้ำจากบาดาลมาเก็บไว้ใช้เอง แล้วก็ปล่อยน้ำนั้นให้แก่ผู้หิวโหย แต่มันก็ไปแค่นิดเดียวเอง สหายทั้งหลายอย่าได้เสพติดน้ำเหล่านี้ มันจะกลายเป็นดอยเจ้าและพวกเจ้าจะอยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่าขาดมัน แล้วทีมงานฟูริโอซาก็ออกเดินทางไปที่แกตทาวน์ทันที ระหว่างนั้นนัดที่ถูกจับได้ก็ถ่ายเลือดให้กับบอวอยใกล้ตายคนหนึ่งฟูริโอซาก็ได้ขับรถที่มีชื่อว่าวอริตรงไปตามทาง อยู่ดีๆพี่เขาก็ขับรถออกนอกเส้นทางซะงั้น มันจึงทำให้เหล่าบอวอยพากันงง หัวโน่ไม่ได้ไปแก๊กทาวเหรอบูเรตฟอร์มเนาะไม่ละเราจะไปตะวันออกกันผมจะไปบอกข้างหลังให้รู้รถอาวุธไปข้างนอกนี่ไม่ใช่รถตู้ขนเสบียงตรงไปตรงไปเราจะไปทางตะวันออกเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่รู้ว่าหัวหน้าสั่งภาพมาที่อีทวันโจก็ได้สูบนมจากแม่พันธุ์เอาไว้ให้ลูกของมันนี่พ่อรู้เรื่องนี้ไหมพวกเขาไม่ได้วิ่งไปที่แก๊สทาวเธอวิ่งนอกเส้นทางเส้นทางนี้อันตรายแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะพ่อแล้วอีทวันโจก็วิ่งไปที่ห้องห้องหนึ่งเพื่อไปดูเมียทั้งห้าแต่เมียทั้งห้าก็หายไปกับรถวอริสแต่ก็เจอยายแก่ถือปืนดักรออยู่พวกน้องไม่ใช่สมบัติของเจ้าไม่ช้าหรือเร็วจะมีคนมาต่อต้านเจ้ามันจะพาพวกเธอหนีไปที่ไหนล่ะพวกเธอเป็นคนขอร้องเขาให้ช่วยพาหนีไปเองแหละแม่เท่ามันพาเธอไปไหนก็พาไปที่ไกลจากเจ้าซึ่งวาวายคนหนึ่งที่ชื่อว่านัทกำลังนั่งถ่ายเลือดของแม็กตอนนี้กำลังเตรียมขบวนรถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อตามล่าฟูริโอซาแล้วพวกวาวอยต่างวิ่งกันวุ่นเลยมันเกิดอะไรขึ้นสลิปมันเกิดอะไรขึ้นกบฏมันหักหลังอินฟูเรเซอร์มันก่อกบฏพวกอินฟูเรเซอร์เหรอคนไหนฟูริโอซาขโมยของจากอินมอร์ทัลโจของอะไรล่ะแม่พันธุ์ขโมยแม่พันธุ์ทั้งห้าเขาต้องการเอาคืนแบบไม่มีริ้วรอยทั้งๆที่กำลังถ่ายเลือดจากแม็กเจ้านั้นก็อยากไปด้วยก็เลยไปแย่งพวงมาลัยรถจากสลิปนี่เป็นของฉันฉันเป็นคนขับเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนขับไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันของฉันเจียมตัวเถอะถ้ายืนไม่ได้ก็รับไม่ได้ฉันจะไปอยู่ที่นี่รอวันตายแต่แกให้เลือดอยู่นะก็ต้องเอาคนให้เลือดไปเอาคนที่เลือดผูกไว้ที่หอกหน้ารถมันมีเหล็กครอบเนาะไอ้นี่มันดุนะเว้ยว่าแล้วพวกมันก็จับแม็กมัดไว้ที่หน้ารถแถมซิ่งไม่อยากตามล่าฟูริโอซาไปเลยมีการลั่นกองรบสร้างความฮึกเหิม ตัดภาพมาที่กลุ่มวอริดไปจนภูเขาจะมาปล้นเอาเชื้อเพลิงพวกเธอก็เตรียมสู้กับมันเท่าที่คนจะมีหัวหน้าเราอ้อมกลับไปหากองหนุนของเราดีไหมไม่เราเอาอยู่เราบุกมันก่อนเลยแล้วรถนำหน้าก็โดดกลับดักกลิ้งไปสามตลบรถจนภูเขาไม่แต่แบบน้ำน้ำพยายามจะมาเจาะล้อวอริดโดนปืนใหญ่ระเบิดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและพวกเธอก็รวมพลังจัดการมันได้แต่จนภูเขาก็มีกำลังเสริมขึ้นมาอีกซึ่งตอนนี้กลุ่มอิมมอร์ทัลโจก็ตามมาทันก็เลยเข้ามาช่วยจัดการจอนภูเขาได้ทีนี้เราก็ไปฆ่าฟูริโอซาเอาเสาอื่นกลับไปซึ่งงานนี้อิมมอร์ทัลโจก็มาด้วยมันจะหนีเราพ้นนะพ่อมันคิดว่าเราโง่มันจะหนีออกจากทะเลทรายได้แต่ถ้าว่าข้างหน้ามีพายุทะเลทรายขนาดมหึมาอยู่ทำไมไม่หยุดล่ะหัวหน้าทำอะไร หัวหน้าทำอะไร ฟูริโอซ่าก็ซัดลูกน้องตกรถและพยายามขับรถหนีแต่พอดีรถของนัดยางแตกเราต้องถ่ายน้ำหนักย้ายคนให้เลื่อนไปอยู่ข้างหลังแม็กรอโอกาสนี้มานานก็เลยยิ้มออกมาพายุถ้าว่าข้างนอกก็น่ากลัวแล้วแต่ข้างในนี่น่ากลัวกว่าทั้งฟ้าผ่าพายุดึดคือรถที่ไม่สามารถต้านทานพายุได้ไอ้นัทก็คิดสละชีพตัวเองเพื่อจะหยุดวอริสที่นางเอกขับให้ได้ก็เลยปล่อยน้ำมันลงในรถแล้วตอนนี้กำลังจะจุดระเบิดแล้วแต่ทว่าแม็กก็มาห้ามเอาไว้จนทำให้รถวอริสชนรถพระเอกทั้งลำเลย
และพายุทะเลทรายก็ได้ผ่านพ้นไป
แม็กก็ได้ตื่นขึ้นมาปลดสายเลือดที่คอของเขาหลังจากนั้นแม็กก็พยายามปลดโซ่ที่คอของเขาจากเจ้านัทแต่ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกพอใช้ปืนยิงกระสุนก็ดันปัดด้านมองไปรอบๆก็เห็นวอริสจอดอยู่แล้วเขาก็แบกเจ้านัทไปหามันเลยพอมาถึงเขาก็โยนเจ้านัททิ้งแบบไม่มีเยื่อใยภาพที่อยู่ข้างหน้าก็คือเมียสาวทั้งห้าของอีมาทันเจอกำลังล้างฝุ่นออกจากพายุทะเลทรายแล้วตัดกางเกงในกันชู้ออกโอ้ยแบบนี้ก็มี
ขอน้ำ
ซึ่งเมืองนี้ก็ไม่มีใครไว้ใจใครได้เลยแม็กก็ดื่มน้ำไประแวงไป
เธอคนนั้นมาตัดโซ่เหล็กให้ข้า
ระหว่างตัดตัดอยู่นั้นฟูริโอซาก็กระโจนเข้าหาแม็กก็ต่อสู้กันชนิดที่ใครไม่ยอมใครน้ำที่อยู่ในสายยางก็โดนนัดฝืนขึ้นมาแล้วก็ช่วยแม็กแย่งปืนจากฟูริโอซามาได้หลังจากนั้นก็ยิงปืนคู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  <laughs> ข้อดังในไอ้ถุงเลือดข้อจับนายได้เป็นๆข้อจะเอามาแยกร่าง
เอาคีมมาตัดเหล็ก
ดูพวกน้องสิเปล่งประกายงามหยดแล้วนัทก็ขี่มาตัดโซ่ออกแม็กก็ต่อยที่ท้องของนัทแล้วก็ชิงอวาริตไปปล่อยให้สาวๆวิ่งตามขับมาดีๆวาริตก็ดับ ฟูริโอซาก็พูดว่ามันมีสวิตช์ลับนะฉันเป็นคนตั้งระบบขึ้นมาเองรถคันนี้จะไม่ไปไหนถ้าไม่มีฉัน
เธอขึ้นมา
ไม่ถ้าพวกเธอไม่ได้ไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ตายอยู่นี่แหละ
คิดว่าไอ้สารเลวนั่นจะขอบใจนายอย่างนั้นเหรอนายทำขาเมียเขาเละคิดว่าเขาจะซึ้งกับนายแค่ไหนกันนายกำลังนั่งอยู่บนเครื่องยนต์รบนายติวูดสองพันแรงม้าและฉันว่าเรามีเวลาเพียงห้านาทีอยากเอาเหล็กนั้นออกจากหน้าไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ขึ้นหม้อ วอบอยนัทก็รีบตื่นขึ้นมาแล้วมันก็รีบวิ่งตามรถวอริตไปเลยสุดท้ายก็ขึ้นวอริตทันบนรถนั้นมีปืนซ่อนอยู่หลายกระบอกพวกสาวๆได้แอบซ่อนเอาไว้ แล้วก็มีคนที่แก๊สเท้าก็มาสมทบช่วยมาล่าเมียให้มาแทนจอมองเห็นอะไรบ้าง
รถยักษ์พอดแคสต์
เรนเมอร์โอ้โหมนุษย์กินคนมาเองเลยมาสำรวจความเสียหายมั้ง
ขับไปขับมาฟูริโอซาก็พูดว่า
ท้ายรถเป็นอะไรสักอย่างหรือไม่ก็เป็นที่ถังเชื้อเพลิง
ถ้างั้นฉันไปดูให้เอง
พอแม็กขึ้นไปเจ้านัทก็รีบโผล่ขึ้นมาพวกสาวๆก็เลยช่วยกันจับเอาไว้แล้วก็ย้อนลงรถไปเลยโชคดีที่ไม่โดนรถทับตายก็เลยวิ่งไปสมทบกับพวกที่มาข้างหลัง
หลังจากนั้นฟูริโอซาก็ขับรถไปที่หุบเขาแห่งหนึ่ง
ฉันเจรจาขอผ่านทางเอาไว้แล้วไม่รู้ข้อตกลงจะใช้ได้หรือเปล่า ลงไปซ่อนข้างใต้เปิดฝาครอบเอาไว้ด้วย นายอาจจะช่วยฉัน นายต้องเป็นคนขับรถแทนฉัน ยังไงก็ตามอย่าให้ใครเห็นนาย ที่จริงเขาให้ฉันมาคนเดียวตามข้อตกลง พอมาถึงหุบเขาแคบๆจนภูเขาก็รออยู่แล้ว เฮ้ย นายชื่ออะไรนะ จะให้เรียกนายว่าอะไร ชื่อนั้นสำคัญด้วยเหรอ ถ้างั้นฉันจะตะโกนว่าไอ้โง่ นายก็ขับให้ไวที่สุดเลยนะ นี่คือลำดับสตาร์ทหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแดง ดับไฟ พอจะจำได้นะ
พอมาถึงจุดส่งของฟูริโอซาก็จอดรถ
ของมาครบ น้ำมันสามพันแกลลอนที่นายสั่ง ฉันจะปลดถังน้ำมัน นายปิดทางเข้า
นายบอกว่าจะมีรถสองสามคันตามมาแค่นั้นแต่เรานับได้สามขบวนรถ ซึ่งตอนนั้นรถที่ไล่ล่าเธอก็มาทันพอดีฟูริโอซาเห็นท่าไม่ดีก็เลยตะโกนว่าไอ้โง่ แล้วหากกระสุนก็สาดมาอย่างไม่ยั้ง พี่แม็กก็ซิ่งวอริดไปทันทีโจรภูเขาก็ระเบิดหินปิดทาง ไม่ให้พวกที่เหลือตามมาได้ แล้วโจรภูเขาก็ตามฟูริโอซาไป อีบัตโจก็ใช้บิ๊กฟุตปีนภูเขาขึ้นมา โจรภูเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งสู้กับแม็ก ทั้งแม็กและฟูริโอซาก็ช่วยกันสู้กันสุดแรง เมื่อไล่ล่ามาระยะหนึ่งโจรภูเขาก็หยุดเหลือแต่พวกอีเมเทนโจ โจขับรถมาขนานจะยิงฟูริโอซาเมียคนหนึ่งที่ท้องอยู่ก็เปิดประตูรถออกมาขวาง ก็เลยทำให้โจไม่กล้ายิงเลย แล้วนัดก็มาบอกอีเมทันโจว่า
อีโมตันถ้าผมขึ้นรถคันนั้นได้ผมจะหนีเข้าไป แทงไขสันหลังให้มันตายทันทีเอาปืนนี้ไปยิงผู้ชายคนนั้นเอาสมบัติฉันคืนมาฉันสัญญาว่าจะพาเจ้าไปส่งที่วันฮาลา
แล้วเจ้านัดก็ขึ้นวอริดไปอีกครั้งหนึ่งด้วยความเชื่อซาจึงทำให้โซ่ติดกับรถหล่นลงมาเกือบถูกรถเหยียบตาย
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลย
อีบัทันโจก็เร่งเครื่องแซงขึ้นมาหน้ารถ ไอ้ก้ามลูกชายของอีทัมันโจก็ยิงปืนฉมวกล็อกมือของแม็กไว้กับพวงมาลัย แล้วก็ได้เจ๊คนที่ท้องไม่ตัดโซ่จึงหลุดไปได้ แล้วอินมาทันโจเห็นรถจะชนหินข้างทางก็บอกเมียที่ท้องว่า เมียจ๋าหลบเร็ว แล้ววอริดจะชนหินอย่างจัง แต่เจก็หลบทันจึงรอดมาได้ และเธอก็เลยจะปีนเข้ามาในรถแล้ว แต่ประตูรถดันมาหลุดจึงตกรถไปเลย อีบัทันโจจะเหยียบเมียอยู่แล้วจึงหักหลบ รถก็เลยพลิกคว่ำกลิ้งไปหลายตลบ พวกสาวๆก็บอกให้แม็กกลับไปช่วยเธอ
ไม่เธอตกเข้าไปใต้รถ เธอตายแล้ว
เมื่อสาวๆรู้อย่างนั้นก็เลยเสียใจไปอย่างมาก
ไม่ไม่เธอจากไป <laughs> แล้วมันอยู่ไหนกันกรีนเพจที่ว่านะ เราต้องขับทั้งคืนไปทางตะวันออก เราต้องเช็คสิ่งของปืนทุกกระบอกให้เรียบร้อย ฉันจะลงไปใต้รถซ่อมสิ่งเสียหายโถกงั้นต้องมีคนระวังถอย
ฉันเอง ฉันทำได้ แล้วฟูริโอซาก็ไปซ่อมส่วนที่เสียหายใต้รถ ส่วนเจ๊ผมแดงก็ปีนขึ้นไปดูต้นทางหลังรถให้ แล้วก็เจอเจ้านัดหมดอะไรแต่อยากที่ทำงานไม่สำเร็จ
คนให้เลือดของฉันทำให้เธอตายสามครั้งที่ประตูเปิดรับฉัน ฉันรอคิวเพื่อเข้าสู่วันซาฮารา แล้วเขาก็เรียกชื่อของฉัน ฉันควรเดินไปกับอิฮาร่าเฉลิมฉลองกับเหล่าวีรบุรุษ
ฉันว่าโชคชะตากำหนดไม่ให้เธอไปมากกว่า
ฉันนึกว่ามาที่นี่เพื่อความยิ่งใหญ่ ฉันต้องข้ามสถานะเพื่อตามไล่ล่า และแลลี่กับแบรี่ทำให้สถานะฉันแย่ลง
ใครคือแบรี่กับแลลี่
ถ้าไม่ตายเพราะมันก็เป็นใครตายอยู่ดี
แล้วสาวผมทองค่อยๆปลอบโยนจนนัดใจอ่อน ในที่สุดเจ้านัทก็ย้ายข้างเพราะสาวคนนี้
ในคืนนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อมาเรื่อยๆ วิ่งไปวิ่งมารถของเขาก็ติดโคลนไปไม่ได้ แล้วขบวนรถของอิมาแทนโจก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ แม็กก็เลยฝังระเบิดเอาไว้เพื่อจะระเบิดพวกมัน พอฝังเสร็จก็รีบออกมา หลังจากนั้นรถของพวกมันก็ระเบิดสนั่นดังตูม รถของพวกมันก็ติดโคลนหมดเลย และตอนนี้เจที่ท้องก็ใกล้จะขาดใจแล้ว
แล้วเด็กในท้องเหรอ
รู้สึกว่าจะเงียบไปแล้วนะ
พ่อออกมาเอามันออกมา
หยุดทำไมไปสิ ความทรมานรอข้าแล้ว
ใจเย็นก่อนรอลูกค้าออกมาก่อน
ใครจะอยู่ตรงนี้เป็นคุณพ่อที่โศกเศร้า ฉันจะไปจับพวกเธอมาให้ รถของเขาเป็นรถยนต์กึ่งรถถังตีนตะขาบจึงวิ่งบนโคลนได้อย่างสบายสบาย สุดท้ายลูกอีเมทัลโจก็ตายเขาจึงเสียใจมาก ทั้งฟูริโอซาและแบ็กก็ช่วยกันดันรถขึ้นจากหลุมที่รถตี รถยนต์กึ่งรถถังพอมาถึงก็สาดกระสุนใส่ทันที ตอนแรกแบ็กก็ยิงไปที่ตราไฟของรถแต่ก็ไม่โดน เปลี่ยนมาเป็นฟูริโอซายิง เลยยิงไปที่ตาไฟรถโดนหัวหน้าคนหนึ่งตาบอดไปเลย หัวหน้าที่ตาบอดก็สาดกระสุนใส่ไม่ยั้งทั้งๆที่ตาบอด ยิงมั่วไปหมดทำให้สาวๆแทบหลบไม่ทัน หลังจากนั้นแม็กก็รีบเอาสลิงมัดติดกับต้นไม้ ส่วนนัทก็มาช่วยขับรถให้ สุดท้ายรถก็ออกจากบ่อโคลนได้ วิ่งมาสักพักเครื่องยนต์ก็ร้อน เพื่อจะทำการพักเครื่องยนต์ ต้องรอสักพักเครื่องจะได้หายร้อน แม็กจึงอาสาไปสกัดกั้นพวกที่ตามมา
เฮ้ย เธอต้องขับรถห่างไปอีกครึ่งกิโลเพื่อความปลอดภัย
ถ้านายไม่กลับมาตอนที่เครื่องเย็นแล้วล่ะ
พวกเธอก็ไปกันเองสิ
เธอว่าเขาจะทำอะไร โจมตีพวกมันกลับไง ไปกันเถอะ
หลังจากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดขึ้น แล้วเงาดำๆก็โผล่ออกมา
แถมได้อาวุธของพวกมันเต็มไปหมดจากนั้นก็รีบเดินทางต่อทันที แล้วผ่านทุ่งร้างเต็มไปด้วยความน่ากลัว จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า แล้วพวกเธอก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง ฟูริโอซาก็ไปบอกเธอว่ามารดาที่กำเนิดฉันก็คือแคนทีคอนแทนนอสฉันคือลูกสาวของแมรี่คาร์บอสตาผู้หญิงคนนั้นเมื่อได้ยินก็เลยร้องส่งสัญญาณ อีกไม่นานก็พบกลุ่มคนที่มีแต่ผู้หญิงต่างก็แก่ชราแล้ว ฟูริโอซาก็บอกว่าเธอมาจากทางทิศตะวันตก
ผู้ชายพวกเขาเป็นใคร พวกเขาไว้ใจได้ช่วยเรามาที่นี่ เธอได้สาวสวยมาจากไหน ช่างอ่อนโยนเหลือเกิน
อยากให้พวกเธอเห็นเร็วๆจังเลย
เห็น เห็นอะไร บ้าน The Green Place ก็เลยมาแล้วอีกาสถานที่มีอีกาบินวนมีแต่พิษเราก็เลยหนีมาไม่มีน้ำกินเพราะปลูกอะไรก็ไม่ได้ด้วยฟูริโอซาก็รู้แล้วว่ามาที่นี่ไม่มีอะไรเหมือนที่คิดเอาไว้เลยฉันมาทำอะไรที่นี่นี่และในคืนนั้นได้พูดกันถึงเรื่องราวในอดีตป้าคนหนึ่งก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์มาให้ดู
เมล็ดพันธุ์พวกนี้ฉันปลูกทุกครั้งที่มีโอกาส
มีหลายชนิดมากเลย
หมากไม้ดอกไม้ผลไม้เมื่อก่อนมีมากพอให้ทุกคนกินเมื่อก่อนไม่มีใครฆ่าใครเลยเนาะ
แม็กขอคุยด้วยได้ไหมฉันคุยกับคนอื่นๆแล้วเราไม่มีทางข้ามทะเลเกลือนี้ไปได้แน่ถ้าเราทิ้งรถไว้ที่นี่ขนของขึ้นมอเตอร์ไซค์ให้ได้มากที่สุดเราอาจจะขี่ไปได้ร้อยหกสิบวันหนึ่งรถที่จะเอาไปเป็นของนายมีน้ำมันเต็มพวกเรายินดีถ้านายอยากจะไปด้วย
ฉันไปตามทางของฉันดีกว่าหวังไปก็มีแต่จะสิ้นหวังถ้าเธอซ่อมสิ่งที่พังไปไม่ได้เธอจะเป็นบ้า
แล้ววันรุ่งขึ้นฟูริโอซากับคนอื่นๆก็ข้ามทะเลเกลือนั้นไปแม็กได้เห็นภาพหลอนก็เลยคิดได้เลยซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปหาทุกคนเลยแม็กรีบขับไปขวางแล้วก็บอกทุกคนว่าถ้าเราเดินทางไปข้างหน้าจะไม่มีอะไรเลยนะแต่ถ้าเราย้อนกลับที่ทะเลที่นั่นมีทั้งน้ำทั้งอาหารเยอะแยะไปหมด
คงใช้เวลาสองอาทิตย์อ้อมเขาแคบชันไม่เราจะกลับไปทางเก่าที่เราเพิ่งเข้ามาผ่านหุบเขาแคบชัน
มันเปิดโลกนายก็รู้ใช่ไหมเขาเอานักรบของเขามาด้วย
เราก็จะเอาวาริกปลูกฝาตรงกลางไปเลยจากนั้นเราก็จะเอารถพ่วงทิ้งไว้ตรงช่องแคบแล้วก็ถล่มหินปิดเขามันซะ
แล้วเราจะเอาชนะซิตาเดลยังไงสมมติว่าเรามีชีวิตรอดแค่หนึ่งถ้าเราปิดช่องแคบได้มันก็ง่ายที่เหลืออยู่ก็เด็กๆแล้วบอวอยที่ป่วยจะลบไม่ไหวแต่เราก็มีวอวอยชื่อนัทเขาจะพาเรากลับไปเอาของที่เขาขโมยเรามาไงล่ะ
ใช่มันเราจะมีหวัง
นั่นมันพวกเขา
ทำไมพวกเขาถึงกลับมาล่ะ
จะกลับมามอบตัวเหรอ
เขาจะกลับไปซิตาเดลเพราะรู้ว่าที่นั่นไม่มีคนเฝ้าพวกเรารีบขึ้นรถเลย
ระหว่างเส้นทางที่จะกลับนั้นพวกเขาตัดสินใจจะอ้อมเพื่อไม่ให้พวกไล่ล่ารู้แต่ก็ถูกจับได้อยู่ดีเพราะมันไม่มีพื้นที่ให้ซ่อนจึงทำให้กลุ่มแม็กถูกไล่ล่าอีกครั้งการปะทะกันครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้นมันพยายามจะตัดหน้าเรายิงเจาะยางพวกมันก็ตามมาเยอะแยะไปหมดแบบมีคนโหนก็มีนะเว้ยเฮ้ยโหนลงมาก็โดนยายซัดเข้าให้มันโหนลงมาจับผู้หญิงไปทีละคนทีละคนพระเอกของเราก็โดนยิงเข้าให้แล้วล่ะอีกไม่นานพระเอกของเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เข้าไปฟาดต่อจนกระทั่งมาถึงหุบเขาช่องแคบฟูริโอซาก็เห็นนัดขับรถแทนเธอแล้วนางเอกของเราก็ปีนรถของไอ้โจเพื่อจะไปฆ่ามันส่วนแม็กเห็นฟูริโอซาลุยเดียวก็รีบตามไปช่วยแม็กก็หยิบหัวกะโหลกปาใส่หัวไอ้ยักษ์สู้กันไปสู้กันมาไอ้ยักษ์ก็แน่นิ่งไปนางเอกของเราก็เอาตะขอเสียบปากไอ้โจได้แล้วก็ใช้ล้อดึงหน้าแหกตายหาไปเลยทุกคนก็ย้ายจากวอริดมาที่รถไอ้โจ และน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่จะข้ามไป เขาจะขับวอริดขวางพวกนั้นเอาไว้
ถ้าเธอไปแล้วฉันจะปล่อยรถและตามไป
แล้วไอ้ยักษ์ลูกชายของไอ้โจก็ฟื้นขึ้นมา มันก็กระโดดใส่เพื่อจะไปรถคันหน้า นัดก็เหยียบเบรกจนไอ้ยักษ์หัวทิ่ม ไอ้ยักษ์โมโหก็เลยกระชากขึ้นจนออกมารถจึงไปต่อไม่ได้ นัดจึงสละชีพเพื่อสาวผมแดงที่เขารัก ก็เลยหักพวงมาลัยรถวอริดให้พลิกคว่ำขวางพวกมันไว้ที่นี่หมดเลยล่ะครับ สุดท้ายทุกคนก็รอดออกมาได้ ฟูริโอซาได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสมากเลยแล้วนะครับตอนนี้ แม็กก็เลยถ่ายเลือดให้เธอ แล้วพวกเธอก็เดินทางมาถึงซิสเดลสักที แล้วก็ได้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าอีบัทันโจได้ตายหาไปแล้วว้าย
ทุกคนต่างก็ดีใจที่ไม่ได้ถูกเผด็จการกดขี่อีกต่อไป พวกเขาก็ได้ปล่อยน้ำให้ทุกๆคนอีกแล้วด้วย ส่วนฟูริโอซาก็ได้ปลอดภัยแล้ว แม็กเมื่อเห็นว่าเมืองกลับมาสงบสุขแล้วก็เลือกที่จะเดินจากไป พร้อมกับรอยยิ้มให้กับฟูริโอซาและแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ